สอนได้จ้า สอนอีฮวก เอาไปมกกินแลง เอาก็ยังบ่ได้จักโตเท่เด้อ
สวัสดี FC เพิ่นเด้อหน่อย
บ่สอนเด้อ
ไอ้ก่อน บ่เป็นแต่มีหอยขั้นเลย มันมีแต่ตัวน้อยๆ
อีฮวกหยัง
อีหวก
ข้างหลัง
อีฮวกอะไร
อีหวกอีหวกอีหวกหางดำยังบ่ใหญ่
ตาดีดีว่าน่ะ
โอเค อันนี้ไว้ก่อนนะ
โอ้โห
หอย
นี่เก็บไว้ที่
มันไม่อย่างเลย มีแต่บักหอย
ว้าว ถ้ามีร่องได้อยู่ที่เนี่ยร่องแบบตัวเขาบ่เปียกเนาะ
บ่มี บ่มีห่วงหยังเลย
ก็สั่นได้แบบ เอา
ไม่
บ่มีหยังบ่
บ่มีหยัง
โอ้ย
แดงบ่มีไข่บ่อุ้มลุ่มอยู่พุ่น
บ่มีแล้วเสี่ยวแพนด้า เสี่ยวแพนด้าเด้อนี่เด้อ
อ่านยัง ยังตื่น
มดแดงบ่มีบ่ข้างอุ้มลุ่มอยู่พุ่น
น้อยๆ นี่ เอาไปเป็น
ห้องมดแดงอยู่ไส
นี่
เอาใส่นี่
พุ่นน่ะอุ้มลุ่มอยู่พุ่น
มีแต่ตัวซ้ำนี่ละ พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวซ้ำนี่
โอ้เหรอ
มีบ่ ไข่ฟ้าบ่
พี่น้องมีแต่ตัวซ้ำนี่
ห้างมดแดง มีไข่หยัง โอ้บ่ต้องมั่งของเขา
ก็เป็นขาได้เว้ย
ขันบ่มีหยัง
ไม่ตามตัวซ้ำนี่
โอ้ห่วงหยังน่ะน้อย
ห่วงหยังวะ
ห่วงหยังมึงเด้อ
ข้างดำ
ห่วง โอ้ห่วงอีหยัง
ในยาห่วงอีหยัง
อีฮวกเขียด
โอ้ได้แม่อันนี้นี่เราสองตัว
ฮวกเขียดดิ
นี่
นี่อัน จะเบิ่งเอ้ยอีฮวกหยังอีนี่ โอ้ยอีฮวกอีฮวกอัน
มีแม่อันนี้พร้อม
อีฮวกใสๆอีฮวกเขียดตะปาดบ่
มีแม่อันนี้พร้อมพี่น้อง
โอ้มาสอนสิได้อยู่เด้เนาะเบิ่งมาให้ย่าสอน
ต้องลองเบิ่ง
อันเด้อโอ้โห เลิกแค่ เขาบ่ได้นุ่งส่ง
โอ้ยไปห้องบ่ได้เอาส่งว่าเปลี่ยน
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  ตามมันเถอะ เนาะ ให้ไป หยิบปากให้เขาเทียบยิ่งสี่
เอาว่าจังได
เปิดคลิปใหม่มาเลย
ติจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาสอนอีหวกเด้อ
บ่หมายถึงเพิ่นหมายถึงไทย โอ้ อีหวกมันแต่ร้ายใช่ไหม
หวัดดีจ้าเพิ่นเนี่ย
โว้โว้โว้ หาแนวมาลองเอามันจังสิได้
เอาได้มาลอง
แม่นเอาได้มาลอง
ไปหาเบิ่งแมงดาดิ
เนาะเนาะเนาะ จะสั่นจะสี่กะห้อยอันอ้วนอันสั่นกะห้อย ห้อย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  ห้อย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  มันนี่ก็อุ้ย
อะไรกันไปกันมา
อ้าวมันจะมีข้าวสาร
ใช่ไม่เห็นใจจะบอกไง
ทุกๆวันที่เราได้พบ
ว้าย
ว้าย
แต่มีอยู่แม่
ขอไปเขียน
อย่า นี่แบบเบิ่งคุณแท้
โอ้มันก็บอกเห็นขั้นไปไป
หอยขั้นบ่
อืม
โอ้ย
ว่าก็ยังบอกคือมัน
นี่หอยขั้นวะ
ว้าย อุ้ยบอกนี่เลิกกันเยอะเลย
ไปขึ้นมังคุดมาเลยบ่
เอาแม่งเขาตีกัน
นี่จะหอยขั้นอ่ะ อุ้ยอุตส่าห์ว่าสิบ่ลงหมองมันมีหอยขั้นนะ ก็ไปห้างคุณตาปัก
เออ หน้าแท่งเสีย เลิกอีหลีบางนี่ยายเอ๋ยเคยมาตกอยู่ ไปเรา
ให้เพิ่งมันมีน้ำบ่เอ้ย
บ่มี
บ่มีบ่
ครับ
ยายมีแต่บอกหอยขั้นบ่เดียว
เห็นบ่ค่อยขั้นบ่
ไม่ย่านน่ะ
เพราะว่าตะกี้มันเคยมาสอนกับยายเอ๋ยเมื่อยายเอ๋ยบ่มาสอนนำ
ตอนเนี่ยบ่
แม่น
ได้บ่บัดนี้
เมื่อไรได้อยู่หมองหนขอบๆเนี่ย ได้อีหัวกบ
ได้
เนี่ยว่าน้ำแห้งก็แล้ว อีหัวแล่น้ำ
ให้เพิ่งน่ะบ่
ไปได้
ให้เพิ่งบ่ป้า
ครับ เรา น้ำแห้งเกลี้ยง ต้นที่ขอบได้อยู่ ได้อยู่
นี่มันมีชุดเปลี่ยนอย่างไม่ได้เปลี่ยนใส่สีข้างในมัน ไม่ได้เปลี่ยนข้างใน
อะไร ก็มา
นี่จองหากระแตนเด้อ
จองให้หน่อย
ไม่ได้อะไรเลย
นี่ใส่
ไม่ได้อะไรอยู่ในกอไผ่
รักษาตอนนั้นก็เคยพอ ได้
ว่าจะไหน
พี่น้องมื้อนี้มาหา อีฮวกบ่ได้จักตัวโอ้ย
มันบ่มี มันบ่มีอีหวกเด้อพี่น้อง อีหวกมันเป็นคำ
ตอนนี้ก็สิขึ้นแล้ว
มีแต่บักหอยขั้นพี่น้อง อีหวกมันเป็นขาบ่แล้วมันก็เลยบ่มี ขึ้นตัดกันได้ปะ
โอ้ยขึ้นก็บ่ได้
ตัดกันเลย
เอ้ยเอ้ย
ยายดึงขึ้นอีกนิดอ่ะ ยายดึงขึ้นอีกนิดอ่ะ มา ก็สิยังไงดึงเนี่ย
ดึงไม่ถูกนะ ใส่บ่ได้เห็นเด้อ
เนียนแล้ว มันเอาลงเนียนแล้ว
เออได้อีหัวกบตัวนึงแล้ว
เอาไปให้พี่น้องเบิ่ง
เด้
ใส่ จังไรกับเฮียเด้อ โอ้ยอยู่แล้ว
นี่ อีหอกกบ เป็นขาเบิดแล้วพี่น้อง เอาไปเลยเนี่ย
ใส่
ว้ายว้าย
เอาไว้เด้อ
เอาไปใส่น้ำนะ
ไปเดี๋ยวน้อย พอพอ
ใส่ยังก็ได้ค่ะเนี่ย
โอ้ยพอแล้ว
ไป นี่พี่น้องอีหัวกบอยู่ได้หนีเลย นี่ให้จะเอาอันนี้ออกปึ๊บ เอาฝามาปิดนี่ใส่
โอ้ยหัวตัวเดียวเฟ้ยหัวเยอะ
มาบ่ปล่อยเออ ไปหั่นน่ะ เอา กับแม่งเขาตี
เลยแม่เขาตีน้ำพี่น้อง โอ้ย ปิดไปได้เลย
เป็นยังไงแม่เขาจี
โอ้ย
ลงทำไมวะหอยขั้นแดด
แม่เขาจี ตอนนี้กะสิกลับแล้วนะจ้ายายค่ะ หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ก็สิกลับแล้วเด้อจ้าเพราะว่าอีหวกมันบ่มีเด้อจ้าก็สิกลับไป เถียงหน้าเด้อจ้าเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย